สวัสดีครับ ปลูกมันกันครับ วันนี้ก็พบกับกอล์ฟลูกชาวนานะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ทราบว่าปลูกมันแล้วกันยังครับ วันนี้ก็ เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ ครับ ลำใหญ่ๆเลยครับ ก็ปลูกคนเดียวครับวันนี้ โซโล่เดียวครับ ไม่ต้องมีคนช่วยครับวันนี้ ไร่ครึ่งครับ เนื้อที่ไร่ครึ่ง เล่นคนเดียวเลย เกษตรศาสตร์ล้วนๆครับ ปีนี้ปลูกเยอะครับเกษตรศาสตร์ โอ้สังเกตดูนะครับนี่ ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ สมบูรณ์ครับ ตาไม่ห่างนะครับ นี่ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับนี่แดดเปรียงๆเลยนี่ ปลูกสายครับวันนี้ ก็ เกือบจะแล้วแล้วครับเหลือประมาณ งานสองงานครับ เราจะได้มาแล้วในไร่หนึ่งครับนี่ ก็เขามาแล้วก็เขามาคอมเมนต์กันได้นะครับ เขามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ก็วันนี้ก็จะ ปลูกแปลงนี้ยกล่องหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ร่องค่อนข้างใหญ่นะครับ เมตรสามสิบ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับปลูกต่อครับเดี๋ยวไม่เสร็จครับ โอเคก็ได้แล้วไปครับ นี่นี่ถึงหัวงานแล้วครับนี่ ก็ ปลูกผมปลูกปีนี้เอา แปดสิบถึงเก้าสิบเซนติเมตรครับระยะห่างต้น ก็บางแถวก็อาจจะปลูกร้อย ร้อยถึงร้อยยี่ครับคูณเมตรสามสิบ มันจะมีอยู่ครับ จะปลูกหลากหลายไว้แต่ไม่ขาดแปดสิบเซนครับ ต่ำสุดนี่คือแปดสิบเซนครับระยะห่าง ห่างต้นนะครับแต่ร่องนี่เมตรสามสิบอยู่แล้วครับ ก็ฝนตกทุกวันนะครับอยู่นี่ อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ตกทุกวันครับ กว่าจะได้ยกแปลงนี้นี่ ต้องแบบทำเร่งรีบครับไม่งั้นก็ ไถแล้วไถอีกก็ไม่แล้ววิธีครับ โอเคเดี๋ยวผมปลูกเสร็จเดี๋ยวจะพาเดินดูครับ ขอจัดการไปปลูกให้เสร็จก่อนครับ ก็นี่จะเป็นลักษณะท่อนพันธุ์ติดตัดไปนะครับ ยี่สิบเซนครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนครับ ก็ดูนะครับ ท่อนมีแต่ใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับเป็นปลูกไว้ทำพันธุ์ครับปลูกแปลงนี่นะครับ ขยายครับ ขยายไปใส่แปลงอื่นด้วย ก็สังเกตดูลำใหญ่ครับเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพันนี้ ไม่ห่วงเลยครับ ไม่ต้องรุ่น ไปซ่อมไปแซมครับแรงก็สบายสบายครับ ก็ลองประมาณนี้นะครับนี่เมตรสามสิบนี่ ครับ ตอนนี้เราก็โซโล่เดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เรียบร้อยคนเดียวตะคริวจะกินแล้วครับ ก็ดูรวงนี้นะครับ ระยะห่างก็ แปดสิบเก้าสิบครับ ดูของเราครับของเรานี่จะเปรียบเทียบของคนอื่นอยู่แถวบนนะเขาจะทีกว่านะครับ ของเราทั้งรองใหญ่ทั้งปลูกห่างครับ ก็ได้ ห้วยบงหกสิบอยู่นะครับสี่แถวครับ พาไปดูครับ ห้วยบงกับปลูกเก้าสิบเซน เหมือนกันครับระยะห่างต้น นี่ครับได้หนึ่ง สองสาม เออได้สี่แถวหนึ่งสองสามสี่ครับ ทัดตั้งแต่นี้ไปคือ แต่ดีไปถึงนู่นก็เกษตรศาสตร์หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ห้วยบงครับ แต่เรื่องทนใบด่างนี่ห้วยบงหกสิบนี่ จะสู้ไม่ได้นะครับแต่ จะไม่ทนเท่านะครับ อันนี้คือคัดมาแล้วครับนี่ ไปติดไป เดินเล็มมาครับ อีกแปลงหนึ่ง ค่ากันนี่ก็ของผมนี่แหละครับแต่ยังไม่ได้ถอน อายุน้อยอยู่ครับ ก็ได้ สี่แถวเนาะห้วยบง ก็ดู ถ้านับเป็นคืบมือนี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่สี่คืบกว่า สี่คืบห้าคืบนี่ครับ อันนี้น่าจะเม็ดหนึ่งสารพัดเลย ลองนี่ เหนื่อยคักๆอยู่เด้อครับที่ปลูกมันคนเดียวนี่ ลุยเดี่ยว ก็ไปนี่ก็ ใช้รถไถทำรุ่นนะครับนี่ เตรียมเตรียมการอยู่แล้วครับรถไถทำรุ่น ยกร้อยยี่รู้สึกว่า ยังทำลำบากอยู่ครับ ยังไม่ปลอดภัยต่อรากมันเท่าไหร่ เผื่อบางทีฝนมันมาตกช่วง ช่วงที่พอทำแต่มันทำไม่ได้ ก็เลยยกร้อยสามครับ ยกร้อยสามนี่จะปลอดภัยต่อรากมันหน่อย เอาชัวร์กันครับ เผื่อ มาทำไม่ทัน คาดว่าปีนี้ก็น่าจะได้ดีนะครับนี่ ฝนดีมากเลยครับนี่ ตกเย็นกับฟ้าร้องครับ ก็ได้ยี่สิบแปดร่องครับ จากแต่ก่อนปลูกได้ยี่สิบสี่ร่องครับ ตอนนี้หายไปหกร่องแล้วครับ ถ้าปลูกแบบยกยกร่องแบบเก้าสิบเซนเมตรหนึ่งนี่จะได้อยู่ครับยี่สิบสี่ร่องครับ ก็ตอนนี้เหลือสิบแปดร่องแล้วครับ ยิ่งปลูกยิ่งเหลือได้ร่องน้อยได้ร่องน้อยลงครับ ก็ มีอะไรก็เขามาแนะนำกันได้นะครับ เรื่องระยะการปลูกนี่ อันนี้ก็ยังปลูกยังไม่ได้ระยะที่ มาตรฐานจริงครับ เพราะว่าก็กำลังหาระยะที่มันเหมาะสมกับแปลงอยู่ครับ แต่ว่าปลูกทีนี่ ผลผลิตน้อยอยู่แล้วครับ แต่มันก็วัดใจนะครับ คนอื่นก็ว่าไอ้นี่ปลูกห่างกว่าเขาก็เองแต่คนอื่นเขาปลูกแค่หกสิบห้าสิบนี่ครับ ต้นทียิบครับร่องก็ทีครับ แต่เรานี่ปลูกห่างทั้งห่างทั้งห่างต้นห่างร่องเลยครับ โอเคกับ เป้าหมายก็ตั้งไว้นะครับนี่เอาหกถึงแปดตันก่อนครับ แค่นี้พอต่อไร่ คลิปนี้ก็ คงจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วครับนี่ เก็บของก็ขึ้นแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม สร้างสรรค์ผลงานครับเดี๋ยวจะพัฒนาคลิปขึ้นมาเรื่อยๆครับที่ให้มีประโยชน์แก่ แก่เพื่อนๆครับที่เขามารับชม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับค่ำแล้ว